แล้วนะครับ คุณปู่ ไปเบิ่งงานมาครับปู่
ขนาดเลย
ปู่มาแล้ว
มาแล้วนะครับ มาแล้ว
มาเลยมีสิ่ง
ปู่มาแล้วเพื่อนนิกกี้ดีใจมากเลยปู่มาแล้ว
ไอ้ ไอ้เด็กพุ่งมา
ปู่มาแล้วนะครับ กับร้านนะครับ
มาแล้วนะครับปู่มาแล้ว
โอ้เสียกากงามเลยวะ
โอ้เสือกัด
จิมมี่เรื่องจริง
ที่ไม่เรื่องจริงสวยมากนะครับ
โอ้สวยนะครับ
จนว่ามันใหญ่พระเจ้าเนี่ยโอ้ใหญ่ตัดบอกเพิ่น
ปูไปแวะเที่ยวไซนี่ครับ
นะ
ไปดูงานป่ะครับ
ไปดูงานที่ไหนครับ
เดี๋ยว พวกตูมหมดแล้ว
อ๋อ ไปดูงานกกตูมเนาะ
กกตูมที่ลอยกระทงมาครับ
เออ ลอยกระทง
ครับกุญแจครับ
นำมาลูกน้อง
ครับ
กุญแจครับ
เปิดบ้านหน่อยครับ
นำมาลูกน้องลูกน้องก็ลิงขนาดไม่ยังมาเลย
<laughs> ไอ้ ลุงไอ้ปัวไอ้เต้นอยุทางในบ้านบ่เพิ่นฝากไว้บ่
เต้น
เปลี่ยนอะไร
เต้นที่
เต้นทีมงานหมอปลาฝากไว้บ่
ที่น้ำฟ้านะครับที่มัน
เป็นโอ้แม่นอยู่แล้ว
สองอันนะครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ็มมาที่กลางเนาะหลังรถเนี่ย
เอ๊ะ
เอาเลี้ยวนี่เลย
เดี๋ยวจะหาเบอร์เขาไป
ครับครับ
ครับ ก็มาถึงบ้านเนี่ยแล้วนะครับ
มาถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับ
เอฟ ซีก็ถามหานะเมื่อกี้
เอฟ ซี ถามหาปู่ไปไหนนะครับปู่มาแล้วนะครับ ปู่ดูงานนะครับ
อ่าหลานไปดู
อ่าเอาเอา
กิจกรรมนะครับ
โมมุนก็โม
น้องก็เข้าบ้านแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ น้องก็เข้าบ้านนะครับปลอดภัยนะครับ
โมเยี่ยมมากเลย
เรียบร้อยนะครับ ปลอดภัยนะครับ
น้องมนกับน้องโอมก็
ก็เดี๋ยวรอปู่ไปหาเต็นท์มาให้นะครับจ่าเอ็มกับจ่าอาร์ตก็จะกางเต็นท์นะ
เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้ปู่เข้าบ้านก่อนนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวบอกว่าก๋วยเตี๋ยวมา
ปู่เข้าบ้านกันนะครับ
เราเข้าบ้านกันนะครับ เดี๋ยวรอเราจะมากางเต็นท์กันนะครับ กางเต็นท์กัน
เดี๋ยวปู่เข้าบ้านกันเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยนะครับ ปู่เข้าบ้านเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยนะครับส่งปู่เข้าบ้าน
ปู่ปิดบ้านเลยเดี๋ยวเอ็มนอนอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเราหาเต็นท์ให้ด้วยนะครับ
ไอ้ย่า